มา มากินข้าวลูก โอ้ หนูไปไหนมา นี่มันไกลมากเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่มันถนนหลวงนะลูก มา มากินตรงนี้มา มา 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 ตรงนี้มาลูกมา เออ โอ้ ตรงนี้ถนนหลวงเลยนะนี่ อ่ะ นี่ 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 หนูกิน หนูกิน อ่ะ หนูกินซะ เออ พ่อเทให้ไหม อ่ะ อ่ะ หนูกินซะ นี่พ่อเตรียมไปให้หนูอะ เออ เมื่อวานหนูไม่เจอพ่อเหรอ เออ โดนคนไล่ไปสองลูกอ่ะ หนูกินซะ กินซะลูก เอาตัวรอดนะ หนูเดินไปไหนเนี่ย นี่มันถนนหลวงนะเนี่ย รถอย่างเยอะเลย นั่นน่ะ กินไปกลัวไป บุญรักษานะข้าวจี่นะ มีข้าว มีไก่นะลูกนะ เออ อ่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเอง เออ เดี๋ยวถ้าเจอพ่อที่ไซต์งาน หนูอย่าเข้าไปในไซต์งานเด้อ โดนคนไล่นะลูก โอ้ ไกลจริงๆครับ น้องเดินมาจากไหนไม่รู้ ถนนหลวงเส้นผมไปทำงานเลย อ่ะ รักษานะลูก